สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็ มีรถตู้นะรถตู้คันนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็น อีกหนึ่งตัวครับที่ว่าใครที่อยากจะได้เอาไว้ทำสายแคมปิ้งนะก็ได้เลยครับเพราะว่าตัวนี้ด้วยโครงสร้างเดิมเขาเป็นรถตู้ 4x4 นะครับ Toyota Super Custom ครับ นี่ 4 wheel drive นะครับ เป็นตัว LH 107 นะครับคันนี้ปัจจุบันรถใช้ได้ปกตินะครับ ในแบบขับเคลื่อน2ล้อนะครับวางเครื่องเป็น Toyota ครับ 1JZ ครับ VVTi นะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับ เจ้าของเก่านี่ถอดชุดขับหน้าออกนะครับนะ ก็ ใครที่ได้ไปนี่ก็สามารถหาใส่กลับได้นะครับนะเพราะว่าตัวรถคันนี้และเล่มทะเบียนเป็นรุ่นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ของแท้เลยครับนะแล้วก็ทำกลับเป็น 4x4 ได้ครับโดยที่ไม่ต้องแจ้งดัดแปลงนะครับนะเพราะว่าด้วย ทะเบียนเดิมเขาเป็น 4x4 อยู่แล้วนะครับแต่ อาจจะมีสาเหตุใดที่ว่าไม่ได้ ทำเป็นขับ4นะฮะ ก็เป็นขับหลังอยู่นะครับน่า จะประมาณนี้นะครับนะก็เลยไม่มีปัญหาครับถ้า ใครได้ไปแล้วอยากจะเอามาทำขับ4นะหรือว่าอยากจะได้รถ ขับ4อยู่แล้วนะครับก็คันนี้จัดเอาไปแต่งเพิ่มได้นะครับสำหรับสายปั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับเพราะว่า ตัวขับ4ช่วงนี้หายากมากนะครับตัวที่เป็นรถตู้นะครับ ที่เป็นทะเบียนนะครับ ถ้ามาทำเนี่ยพูดถึงบางคนก็เอาขับ2มาทำขับ4นะครับคนที่หารถเอาไปทำนะแต่ว่าเลขทะเบียนเนี่ยมันก็ต้องไปแจ้งจดแจ้งดัดแปลงอะไรใหม่กันใช่ไหมแต่ว่าถ้าตัวรถเนี่ยเขาเป็น ทะเบียนเขาเป็นตัวขับ4อยู่แล้วเนี่ยก็คือใครที่กำลังหารถเอาไปทำขับ4เนี่ยก็คือแบบเนี้ยได้เลยครับนะก็ลองดูครับเผื่อใครกำลังมองหารถตู้แนวนี้อยู่ครับสำหรับสายลุยนะออกทริปท่องเที่ยวแบบนี้ตัวที่เป็นขับ4อยู่แล้วเนี่ยทำแล้วก็สบายเลยครับนะสวยๆเท่ๆครับสีภายนอกนี่คือมันก็ทำกันได้ครับแต่ ไปดูที่รายละเอียดข้างในนะครับสำหรับคนสายปั้น มันก็จะ สำคัญกว่านะครับเรื่องการดัดจดดัดแปลงอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งมันก็จะวุ่นวายนะถ้ามันมีอยู่แล้วมันก็ สบายหน่อยแล้วกันนะครับแบบนี้ ก็ รายละเอียดคันนี้ภาษีไม่ขาดต่อนะครับจดเป็นตู้นั่ง3ตอนนะ ราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 180,000 บาทนะครับมีอันนี้ราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนนะครับนะถ้าเป็นราคา 200,000 บาทนี่ก็คือพร้อมเลขทะเบียน 2277 กทมนะครับอันนี้ก็ สามารถติดต่อพูดคุยถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับเป็นลิงก์ทาง Facebook ครับแล้วก็ในลิงก์ก็มีเบอร์โทรไว้ให้เช่นกันครับจะโทรไปก็ได้นะหรือว่า จะขอรูปเพิ่มเติมไปทางข้อความทาง Facebook ก็ได้นะครับคันนี้ลงไว้ อยู่ราชบุรีนะครับนะก็ นำมาชี้เป้ากันครับใครที่กำลังมองหารถตู้ที่ว่าเอาไปทำขับ4ได้ง่ายๆก็คันนี้แหละครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านช่องนะครับนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ